ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย อาหารจะลดน้อยลงอะไรประมาณเนี้ย หรือไม่ก็สัตว์เลี้ยง เป็นแมวซ่อมรถไวขึ้นเอากระบะเอารถตู้ รถตู้อย่างเดียว พี่โทรศัพท์ไม่มี ซื้อไหนวะนะ ซื้อโทรศัพท์ <coughs> ก็จะขายอยู่เนี่ยผมจะขายแม็ก34นี่แหละ ไม่รู้ว่าคันไหนจะไปก่อนแต่ผมคิดว่าแม็กน่าจะไปก่อน34 34น่าจะไปยาก เฮ้ยผมลืม มี ระบบใหม่เข้ามาครับ เดี๋ยวจะมาในอนาคต เฮียไม่เห็นมีเฮียอะไรเลยวะ อะไรวะเนี่ย ทำไงวะเนี่ย แม็กพี่ตูนจะซื้อคืนน่าจะไม่ซื้อคืนนะครับตูน ทำไงวะเนี่ย ไหนวะ นี่กูก็มีแล้วนะหน้ากากเคสันนะ ไอ้เหี้ยเกินอีกเอาไอ้สัตว์ เกิน limit อีก ใครสนใจบอกนี่ไง เป็นไง พอเอาหมาออกมา ผมก็กระโดดสูงทันทีเลยเป็นไงสัตว์เลี้ยง <laughs> เฟียววะ เนี่ยชื่อตู่นะ ชื่อตู่ นี่แหละหมา นี่เร็วตู่ แล้วเราจะเอาสัตว์เลี้ยงออกไงวะเอ็มแป๊บนึงนะ
Channel switch sound resumed.
เฮ้ยเอ็มแล้วเราจะเอาสัตว์เลี้ยงออกไงอะ
กดอีกรอบหนึ่งพี่
เอาหน้ากากพี่ออกหน่อยดิหน้ากากพี่มันมี2อันอะอ๋อเนี่ยโอเค เอาออกมา เปลี่ยนสีด้วยเอาหน้ากากพี่ออกอันหนึ่ง ไอ้เหี้ยกดผิดกดผิด พอสัตว์เลี้ยงไม่มีใช่ไหม
Sound muted.
สัตว์เลี้ยงไม่มีก็กระโดดธรรมดา สัตว์เลี้ยงมาก็กระโดดสูง ไม่แต่เนี่ยแค่มา test เฉยๆนะเดี๋ยวจะมีอนาคตอ่ะมีสัตว์เลี้ยงให้มาแล้วก็อาจจะเป็นประมาณแบบ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย อาหารจะลดน้อยลงอะไรประมาณเนี้ย หรือไม่ก็สัตว์เลี้ยง เป็นแมวซ่อมรถไวขึ้น แต่ไม่ช่วยทำที่อะไรนะเราต้องเลี้ยงมันเราต้องให้อาหารมันแต่ว่านี่แค่มา test เฉยๆครับแค่มา test เฉยๆ แค่มา test เฉยๆ แค่มา test เฉยๆ เอามาใส่เฉยๆ buff สัตว์เลี้ยง buff สัตว์เลี้ยง อ๋อแป๊บนึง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  buff สัตว์เลี้ยง อ้าว <laughs> น่ารักกู นั่งด้วย ดูดิเป็นไง น่ารักอ่ะ นั่งด้วย เดี๋ยวจะมีแมวมีงูมันจะไม่สามารถกัดคนได้นะครับมันแค่ buff ตัวละครเราเฉยๆหมายถึง buff แบบซ่อมรถไวขึ้นแต่ว่าเรายังไม่ได้คิดนะเรายังไม่ได้คิดนะตอนนี้ว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ให้คนได้มาใช้กันอาจจะมีโหวตมาให้ครับอาจจะหมาตัวนี้ทำงานไวขึ้น ขุดหินไวขึ้น อะไรประมาณนี้ครับหรือว่าตัวนี้หลอดอาหาร ลดช้าลง แต่ว่าเราต้องให้อาหารมันด้วยนะ เราต้องให้อาหารมันด้วยถ้าเราไม่ให้อาหาร มันหมาก็จะป่วยพอหมาป่วยเราก็ต้องส่งให้โรงพยาบาลนะครับให้โรงพยาบาลเขาหมออ่ะก็จะมี ช่วยเหลือหมาหมายถึงรักษาหมาถ้าเราไม่ให้อาหารมันหมามันก็จะป่วยเราก็ต้องเสียเงินให้หมอ อีกทีนึงนะครับ เปลี่ยนบ้างเพราะว่าหลายหลายหลายอย่างมันที่เขามีตังหูใช่ไหมเพิ่มนู่นเพิ่มนี่แต่ผมคิดว่าเราเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะเฟี้ยวกว่า ทำง่ายกว่าด้วย อันนี้ผมให้เอ็มทำตอน6 โมงเนี่ย แป๊บเดียวเอง 2-3 ชั่วโมงก็เสร็จละ <coughs> จดอย่างจดไปเลยเอาไปเถอะ <coughs> ก็บอกแล้วไงถ้ามึงทำดีแล้วแบ่งกูด้วยอย่างงกนะอย่างงกแล้วกันไอ้เหี้ย <coughs> ว่าไง
ฮัลโหลลุงครับ
ว่า
ผมลงสูตรกับฮูดของเราไปแล้ว ผมเอาเงินส่วนตัวออกไปละล้านหนึ่งแล้วก็
โอเค
แก๊งอะครับลุงวันนี้ผมไปถาม TC กับนายกมาละ คือนายกเขาบอกว่า อันนี้เขาให้เหตุผลผมมาว่า คนที่มีบัตร World Tour จะไม่นับว่าอยู่ในแก๊ง คนที่อยู่ในแก๊งคือในสล็อตเก่าเท่านั้น ผมเลยไปเอาสล็อตเก่าออกละ แล้วเขาบอกว่าถ้าจะเอาคนเข้าใหม่อ่ะ คือต้อง เสียเหรียญ ซึ่งทาง TC เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยโดยการที่เขาจะให้เรา เขาจะออกเงินให้ก่อนหาเหรียญมาให้แล้วเราค่อยเอาเหรียญมาชดเชยเขาทีหลังได้ อันนี้เขาช่วย support กันตรงนี้ผมไปติดต่อมาตอนเมื่อทุ่มหนึ่ง ประมาณ10เหรียญครับลุงก็เลยต้องกู้ CTC มาก่อน10เหรียญก็ตกอยู่ที่ประมาณ5ล้านครับประมาณนั้น
5 ล้าน
6ล้านครับ5ล้าน6ล้านไม่เกินนี้
โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้ผมมารับจ้างเป็นนักพากย์อยู่ที่ TC นะครับลุงถ้าหากเรียกตัวแล้วไม่เจอ
โอเคตอนนี้อยู่ TC นะ
อยู่ที่ใน TC ครับใน Warzone
โอเคโอเค
อยู่ใน Warzone ครับโอเคครับ
น่ารักอ่ะเราลองคิดสภาพนะเว้ย คนนี้มีแมวคนนี้มีนู่นมีคนนี้มีนี่เฟี้ยวเลยนะในเมืองอ่ะนะเขาก็จะเลี้ยงอาหารเขาก็จะเลี้ยงหมานี่แหละให้อาหารหมาวันๆก็อยู่แต่หมานี่แหละผมว่านะ น่าจะไม่รักษาตัวเองแล้วอะรักษาหมา คนอื่นไม่สามารถทำอะไรหมาเราได้ด้วยนะครับหมาเราก็จะเป็นอมตะ ตอนเราตีกัน20คนอุ้มได้ไหมอุ้มไม่ได้ครับ อุ้มไม่ได้มันก็เป็นแบบหมาเฉยอะ มันก็ขึ้นรถเราได้ทำอะไรเราได้เนี่ย วิ่งมาไอ้ตู่ วิ่งมาวิ่งมา เหี้ยตู่ มาเร็วโดนรถชนไม่เป็นไรหรอก น่าเฟี้ยวจัด ขึ้นมาเร็ว ตู่เฟี้ยวจัด
โหพี่ชายเมื่อกี้เห็นหมาตรงนี้ปะ
เห็นนี่ไงนั่งอยู่นี่ไง นั่งอยู่นี่ไง อุ้ยไม่เอามาร้องเร็วเกินนะดิ น่าจะไม่ชินเดี๋ยวก็ชิน ไหนมันทำอะไรกันวะ ล็อกรถด้วยมันลงได้ป่าวะ ลงได้เหมือนกันว่ะไอ้เหี้ยหมาโคตรฉลาด แล้วถ้าผมบาร์ไปวอร์โซนเนี่ย หมามาไหม ไอ้เหี้ยหมาหาย อยู่นี่เฮ้ยทำไมลงไม่ได้เนี่ยโอเค
โทษครับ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  อันนี้พี่เล่นกับผมเหรอครับพี่
ไอ้แฟงไอ้แฟงไอ้แฟง
ลุงครับ
อะไร อะไร อะไรไอ้แฟง
ผมเดิมพันเบ็ดหนักอยู่ครับลุง
อะไรเดินมาที่อะไร
เนี่ยครับกับคนเนี้ย
เท่าไหร่
สามวิน50,000ครับลุง
โอ้กระจอกไปละ
ลุงสวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ย
พายสุพัฒน์มารีสกินครับ
<coughs> ไอ้เหี้ยนี่เหรอสุพัฒน์
สวัสดีครับลุง
มึงรี skin อะไรเนี่ย
อะไรนะพี่ผมรี skin ตอนแรกมันแบบมันไม่ค่อยหลอกครับลุง
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ ไม่ทันว่ะเมื่อกี้เนี่ย บิน บินดิ บินยังไงเนี่ย
ทำอะไรตรงนี้อ่ะ ลุงทำอะไรอ่ะ
เทระบบสัตว์เลี้ยง
เอ้ยเอ้ยเหี้ย เอ้ย
เทระบบสัตว์เลี้ยง
เขาบอกว่าหมาปักเนี่ยเราไม่ควรเลี้ยงเขานะถ้าเรา ไอเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่แบบว่า ป่วยง่ายนะลุง
หมากูไม่ป่วย
สูง
ใช่หมากูไม่ป่วยตัวเนี้ย
น้องเขามี การทางเดินผิดปกติเปล่าทางเดิน
ไม่มีหมากูแข็งแรงมึงรู้ไหมหมาตัวนี้ช่วยอะไร
ได้
ดูดิ อ่ะมึงดูเก็บหมานะมึงดูเก็บหมานะ
ลุง
เอาเก็บหมาเด้อ่ะ
เอ้า มันทำให้โดดสูงได้โอ้โห
เออ
โอ้
เป็นไง หมากูของแท้ไหม
แล้วถ้ามันมีกระทุกตัวมันไม่โดดเป็น
ไม่อันนี้แค่เอ็มเอามา test เฉยๆเดี๋ยวจะเป็นหมาแค่แบบเพิ่มแบบนอนหลอดอาหารแบบช้าลง เลี้ยงไอเลี้ยงแล้วถ้าหมาป่วยก็ต้องเอาหมาไปส่งโรงพยาบาลอะไรประมาณเนี้ย กำลังทำกันอยู่
เออโคตรเสียจัดเลย
อาจจะแบบแมวอาจจะช่วยทำงานฟาร์มไวขึ้นอะไรประมาณเนี้ยมี trade หมา trade แมวกัน
โอ้ยอันนี้ไม่มีใครทำนะไม่มีนะไม่มีแน่นอนคิดว่า ส่วนตัวผม
เดี๋ยวเอาบัลเล่ต์เดี๋ยวกูมา
แจ๋วจ้า เหี้ยจุ่มปล้นคนอื่นอีกแล้วมึงเลิกเลย
อ๋อเหี้ยจุก อ่า
ไอ้สัตว์มึงไปทำอะไรใครไว้อะกูไปด้วย เป็นเรื่องละ ลุงเขาคุยอะแอดมินอยู่เชื่อกูดิ
เท่ว่ะ ไอ้เหี้ยนี่เท่ชิบหายเลยอ่ะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เท่ว่ะ เท่ชิบหายอ่ะ โคตรเท่อะ แล้วหมากูมันจะขึ้นรถกูมาไหมเนี่ยเออโอเคนั่งอย่างนี้แหละ ฉีดยาป้องกันกีกี้คืออะไรวะ ฉีดยาป้องกันกีกี้ <coughs>